สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ กับเจ้าคุณนรนะครับ เป็นรูปถ่ายท่านนะครับกระดาษหนังไก่นะ นี่นะครับเก่าถึงยุค นี่นะครับผม ดูนะครับกระดาษหนังไก่นะครับย่นๆนะครับแล้วก็ดูค่าประหลอดนะครับ องค์นี้ซีนเดิมนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ กระดาษหนังไก่นะครับเก่าถึงยุคนะครับก็พอดีนะครับเนาะได้มาจาก พวกกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับที่เขาเล่นสายนี้นะครับก็เลยได้มา2ก็ลง คลิปทีเดียวไปเลยนะครับ2องค์นะครับ หลวงพ่อพรหมกับเจ้าคุณนรนะครับเนาะเพราะท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันนะเพื่อนๆนะครับยุค 2,500 ลงมานะครับถึง 251 นิดๆนะครับผมนะก็กระดาษหนังไก่ก็เป็นการอะไรนะ การทำรูปภาพนะครับในยุคนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับก็เนี่ยนะครับเล่นรูปก็ดูให้ถึงยุคนะเพื่อนๆนะกระดาษนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา นี่ด้านหลังองค์นี้มีจีวรนะครับเนาะเห็นไหมครับซีนเดิมนะพี่นะครับ อันนี้ซีนเดิมนะครับดูค่าประหลอดนะครับ แต่ของหลวงพ่อพรหมนี่นะครับดูนะครับกระดาษหนังไก่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นหลังเรียบนะคุณพี่นะครับเนาะนะครับเป็นหลังเรียบนะครับ แต่ก็ถึงยุคเหมือนกันนะครับเพราะหลวงพ่อพรหมท่านก็ ยุค251นิดๆเหมือนกันนะครับกับเจ้าคุณนรนะคุณพี่นะครับ ก็อ่ะ ก่อนจะมาลงกล้องส่องกันนะคุณพี่นะครับผมขอพูดคุยนิดนึงนะครับแล้วก็ตาม สไตล์ช่องนั่นแหละนะครับก็พูดคุยกันนะครับมันมีสิ่งหนึ่งนะคุณพี่นะอันนี้ผมขอพูดคุยนิดนึงนะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมดู แปลกๆนะครับผมนะผมว่านะคุณพี่นะครับผมว่าประวัติพระสมเด็จวัดระฆังดูแปลกๆนะครับ เพื่อนพี่ฟังผมก่อนนะครับเนาะผมสงสัยอะไรมันก็ต้องมีข้อมูลนะครับอันนี้ฟังผมก่อนนะครับ แปลกยังไงนะเพื่อนพี่นะครับเพราะนะครับ เพื่อนพี่มาดูนะเพื่อนพี่นะผมจะให้ดูนะครับ ดูนะ นี่นะครับ พระเนื้อผงวัดพับนะเพื่อนพี่นะครับพระเนื้อผงวัดพับนะครับ ใครก็รู้นะครับว่าเขาสร้างก่อนสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระเนื้อผงวัดพับเนี่ยสร้างราวๆรัชกาลที่1นะเพื่อนพี่นะครับ แล้วคือสมเด็จโตสร้างสมเด็จท่านก็ยุคร3นะครับเนาะมี3ยุคนะครับร3ร4ร5นะเพื่อนพี่นะครับ ตานี้นะครับพระเนื้อผงวัดพับเนี่ยนะครับสร้างก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับ นะครับ ท่านสร้างตั้งแต่ยุคร.1นะครับเนาะเพราะเนี่ยนะครับ พระสังฆราชสุขนะครับเนาะเป็นเห็นไหมครับรัชกาลที่1นะครับเนาะ ท่านให้เนี่ยพระสังฆราชสุขไปจำพรรษาแล้วก็มีการแตกกุนะวันนี้นะครับแล้วมาดูเนื้อหานะอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยนะครับนะ ดูนะครับ เรื่องของส่วนผสมในเนื้อพระนะครับเนาะคาดว่าจะประกอบไปด้วยปูนขาวที่ได้จากการเผาเปลือกหอยทะเลนะครับผสมด้วยเกสรดอกไม้น้ำมันตั้งอิ๋วนะเพื่อนๆพี่ดูดีๆนะครับเนาะเห็นไหมครับเปลือกหอยทะเล นะครับน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับนะร.1ถูกไหมครับนะครับ สมเด็จโตร.3นะครับ แต่กลับมีประวัติที่ว่านะครับยุคต้นท่านของสมเด็จโต นะครับ ยุคต้นของสมเด็จโตผสมด้วยกล้วยเอาข้าวเป็นตัวประสานนะครับแต่ยุคปลายท่านนะครับ มีหลวงต่างๆนะครับสร้างพิมพ์มาถวายแล้วก็มาแนะนำว่านะครับต้องใช้น้ำมันตั้งอิ้วเป็นตัวประสานนะครับแล้วก็ใช้ปูนเปลือกหอยนะเพื่อนพี่ ใช้ปูนเปลือกหอยนะครับใช้ปูนเปลือกหอยเนื้อพระจะได้แก่งไม่แตกนะครับ นี่แหละครับมันแปลกตรงนี้แหละครับเนาะ คือวิวัฒนาการแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ร.1นะครับทำไมถึงหลวงต่างๆมาแนะนำท่านตอนยุคปลายของท่าน นะครับเพราะพระ เนื้อเปลือกหอยเนี่ยนะครับเนื้อเปลือกหอยทะเลเนี่ยนะครับจะเล่นเป็นยุคปลายของท่าน ถูกไหมครับ นะครับ นี่คือสร้างกันมายุคร.1นะครับเนาะการสร้างพระนะเพื่อนพี่นะครับ การสร้างพระนะครับเนาะ การสร้างพระนะครับมันก็เหมือนแบบ สอนกันนะครับพระรูปหล่อเห็นไหมครับเขาก็สอนยุคเดียวกันนะครับพระเนื้อเมฆพัดมันก็ยุคใกล้ๆกันนะครับเนาะ คือเกจินะครับเนาะเขาก็จะแบบถ่ายทอดวิชากันนะครับเนาะ นะครับแล้วพระสังฆราชสุขท่านสร้างมาตั้งแต่ร.1อ่ะนะครับเนาะ แล้วทำไมถึงต้องให้หลวงต่างๆมาแกะพิมพ์ถวายนะครับแล้วก็ถึงมาบอกว่า ใช้เปลือกหอยทะเลนะครับนะใช้เปลือกหอยทะเลนะครับเนาะ ใช้เปลือกหอยทะเลนะครับเนาะเห็นไหมครับใช้เปลือกหอยทะเลนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันตั้งอิ๊วเป็นตัวสารนะครับพระจะไม่แตกนะครับแต่มันแปลกที่วิวัฒนาการอย่างเงี้ยมันมีมาตั้งแต่ร.1นะครับทำไมถึงหลวงต่างๆถึงมาสอนท่านในยุคปลาย นะครับแล้วก็ วิธีการซื้อขายก็จะเอาพิมพ์ว่าหลวงนั้นหลวงนี้สร้างหลวงนั้นหลวงนี้สร้างแล้วก็มาจิ้มจิ้มชี้ชี้ จิ้มจิ้มชี้ชี้จิ้มจิ้มชี้ชี้30 ล้านนะครับจิ้มจิ้มชี้ชี้จิ้มจิ้มชี้ชี้8 ล้านนะครับจิ้มจิ้มชี้ชี้50 ล้าน มันแปลกนะครับเนาะประวัติทำไมมันขาดหายไปอ่ะมันไม่มี ถูกไหมครับ พระเล่นกัน30-50 ล้านนะครับแต่ประวัติทำไมมันดูคลุมเครือ นะครับทำไมถึงหลวงนั้นหลวงนี้โผล่มาสอนแล้วก็เอาพิมพ์หลวงนั้นหลวงนี้มา กำหนดนะครับเพราะผมพูดตลอดนะครับเนาะ พระสมเด็จนะครับผมเชื่อว่ามีเก๊เก่านะเพื่อนพี่นะครับเนาะ บางคนอาจจะว่าเก๊เก่าไม่มีมันมีบางรุ่นนะครับเนาะพระสมเด็จผมเชื่อว่ามีเก๊เก่าเพราะอะไรนะครับ เพราะพระสมเด็จเป็นพระชุดเป็นจ่าภาคีนะเพื่อนพี่นะครับเป็นจ่าภาคีนะครับก็คือเล่นหากันมาตั้งแต่นมนานนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เล่นหานมนานก็คือมันมีราคามาเล่นหามาตั้งแต่นมนานไงนะครับที่ผมบอกนะครับเนาะพระที่มีราคาเล่นหามันต้องมีการทำเก๊นะครับแต่ไอ้พระประหลาดประหลาดทำเก๊ไปขายใครถูกไหมครับ นะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมสงสัยนะครับว่าพระประวัติมันก็คลุมเครือทำไมถึงเล่นกันเอามาชี้ว่าหลวงนั้นหลวงนี้ก็ชี้แล้วก็ขายแพงๆนะครับเนาะ นะครับพระประวัติคลุมเครือส่วนมากจะราคาไม่ไปนะครับเพื่อนพี่ๆดูพระขุนแผนผงพายของหลวงปู่ทิมนะครับเห็นไหมครับ1517นะครับสมัยก่อน17เล่นกันเป็นแสนเกือบล้านนะครับพอ15โผล่มาประวัติมาคนข้างวัดคนวัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นประกวดได้ตั้ง2ปีนะครับก็คือใครอยากเล่นก็เล่นไป ไปไปมาปี17ราคาร่วงนะครับมีคืนองค์ดารา กรอบพงกรอบเพชรมีคืนมีอะไร ราคาตกอ่ะนะครับ แต่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ประวัติดูแปลกๆถูกไหมครับ นะครับมันเป็นวิวัฒนาการที่มาก่อนสมเด็จโตจะสร้างผ่านนะครับแล้วทำไมต้องให้หลวง สร้างพิมพ์มาถวายนะครับมาเอาปูนมานะครับเอาตั้งอิ้วมาเสนออะไรเงี้ยผมก็เลยงงๆนะครับมันดูแปลกๆนะครับนะ อันนี้พูดคุยกันนะครับว่า จะเล่นจะหาจะอะไรจะเชื่อใครก็ฟังข้อมูลแล้วไปวิเคราะห์นะคนนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะครับ พระหลวงปู่ทวดไอ้ฝังเขี้ยวหมาป่านะครับที่ผมอยากจะได้มาทำคลิปนานแล้วนะครับเพื่อนๆพี่แต่ผมก็เกริ่นๆกับเพื่อนๆพี่แล้วครับนะว่า ฝังเขี้ยวหมาป่าที่เล่นเป็นหลวงพ่อดำวัดกุดีนะครับมันแปลกๆที่ว่าหลวงปู่ทิมสร้างหลวงปู่ทวด2497ใช่ไหมครับแต่หลวงปู่ดำวัดกุดีอ่ะนะปาจีนนะครับท่านยุคหลวงพ่อเนียมนะครับ245นะครับก่อน2450นะครับแล้วก็สร้างแล้วก็ยัดเป็นหลวงพ่อดำผมว่ามันไม่ใช่นะครับนะ ผมจะเดินสนามแล้วก็ จะเอามาทำนี่แหละครับว่ามันไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่พระของหลวงพ่อดำวัดกุดีนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ไปเดินๆนะครับแล้วก็มี พวกกันนะครับนะที่เขาแผงจรยุทธ์แล้วกันนะครับก็บอกเอ้ยถ้าเจอพระ แบบฝังเขี้ยวหมาป่านะครับเนาะพระ เอามาให้หน่อยนะจะเอาไปทำคลิปอะไรก็คุยกับพี่เขานะครับ คือหาให้ผมหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ มีคนแบบว่ามาฟังนะครับว่าเก๊อะไรเขาก็คุยประมาณที่ผมบอกนี่แหละนะครับ เขาสร้าง2497จะไปสร้าง2450ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ มันมีคนที่แบบขนาดผมเกินไปบ้างนะครับเนาะ มันก็มีคนที่เห็นต่างเหมือนผมนะครับนะไม่รู้เขาฟังผมหรือเขาคิดเองมันก็ดีนะเพื่อนพี่นะครับนะคนเราหาข้อมูลแล้วมาคิดต่อนะครับเนาะไม่ใช่จะจำว่าชี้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 จุดจุดชี้ชี้จุดจุดแพงราคาเท่าไหร่500,000นะชี้ชี้จุดจุดนะครับ30,000นะชี้ชี้จุดจุด5 ล้านมันไม่ใช่นะ เสพแล้วมาคิดต่อนะครับเนาะมันจะได้ไม่โดนใครหลอกนะครับระวังนะครับจะไปโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนะเชื่อคนง่ายๆนะครับผมนะ โอเคนะเพื่อนๆนะครับนำลงกล้องกันนะครับ องค์แรกก็เลยเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับเนาะ วัดช่องแคนะครับ ดูนะครับนะกระดาษหนังไก่นะครับเนี่ย ดูนะครับ องค์นี้สภาพนะครับช้ำหน่อยแต่ก็ได้คลาสสิกนะพี่นะโอ้โห กรอบเขา สะท้อนนะพี่เดี๋ยว ยังไงดี ได้ไหมครับ นี่นะพี่ ยังไงดีองค์นี้สะท้อนนะพี่ดูอย่างนี้ชัดไหม อย่างนี้ก็ได้นะพี่นะกระดาษหนังไก่นะครับนะ ดูนะครับ ดูมีลงมีเหลืองนะครับเนาะก็ผ่าน สภาพการใช้มานะพี่นะครับเนาะ นะครับเขาก็เลยไปเลี่ยมนะครับเลี่ยมก็พอมีอายุนะพี่นะก็มีการนี่นะครับดูไหมครับกระดาษหนังไก่นะครับนะ นี่นะครับก็เหลืองเหลืองเหลืองอะไรเงี้ยสภาพการใช้นะครับองค์นี้หลังเรียบนะพี่นะ ก็เล่นของก็ดูให้ถึงยุคอะนะพี่นะ นี่นะครับผม สายเหนียวนะครับเมืองนครสวรรค์นะครับเนาะแล้วก็ เจ้าคุณนรนะครับ แป๊บนึง เจ้าคุณนรนะครับองค์นี้ซีนเดิมนะครับ นี่นะครับดูหน้าท่านนะครับแล้วก็ดูกระดาษหนังไก่นะครับดู ค่าประหลอดนะครับเนาะ ขึ้นตาม ผิวนะครับเนาะคลาสสิกดีครับนะครับ ซีนเดิมนะครับผม นี่องค์นี้ด้านหลังเป็นนะครับจีวรนะครับเนาะแล้วก็คราบเหลืองๆเหมือนกันเหมือนหลวงพ่อพรหมเมื่อกี้นะครับผมนะ ความเก่านะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับนอนเหลืองๆนะครับมันเป็นธรรมชาติการใช้นะวันนี้นะเห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่ แวะรับชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับเนาะพูดคุยเป็นกำลังใจด้วยกันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ